สวัสดีนะครับผมพบกันกับ Yu-Gi-Oh! Duel Links นะครับผมนะวิดีโอนี้ก็จะเป็นเคลียร์ stage mission ของภาค Arc‐V กันต่อนะครับ ต่อจากวิดีโอคราวที่แล้วนะครับผมก็เคลียร์ stage mission เก้าขึ้นมาสิบนะครับพร้อมกับปลดล็อกตัวละครนะฮะเอ่อยูสุออกมาในวิดีโอ ภายในวิดีโอเดียวกันนะครับผมเพราะว่าอันนี้ก็เป็น mission ไม่มีอะไรอ่ะนะครับผมนะก็เป็นแบบว่าทำทีเดียวจบนะครับก็สู้เอาชนะยูสุแค่นั้นเองก็คือจบแล้วนะฮะเอาละครับเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเรามาทวนกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะฮะ อันแรกคือชนะ สิบเอ็ด ครั้งนะครับผมที่สองคือเอาชนะยูสุนะครับผมหนึ่งครั้งนะอันที่สามคือทำ damage จากการใช้เอฟเฟกต์ แปดพัน แต้มนะครับผมนะ อันที่สี่คือชนะสองครั้งโดยห้ามใช้การ์ดกับดักนะครับผมนะอันที่ห้าก็คือทำการอัญเชิญ monster แบบฟิวชั่นสองครั้งในหนึ่ง duel นะครับผมซึ่งอ่าก็ในคลิปนั้นในคลิปคราวที่แล้วนี่ก็ทำไปกันหมดแล้วนะครับผมนะก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็จะขอผ่านไปเลยนะ อันนี้เราจะไปต่อกันที่ mission สิบเอ็ดกันเลยนะครับ อ่านะครับผมนะเป็น mission สิบเอ็ดนะครับ อ่านะมีอะไรบ้างนะครับมาดูกันนะครับผมอันแรกคือได้รับคะแนนหลังจากจบ duel นะครับผม สี่หมื่น ขึ้นไปนะครับผมในโลกนี้นะอันที่สองคือทำ damage จากการต่อสู้นะครับผม สี่หมื่นหนึ่งพัน แต้มนะครับผมนะสะสมกันไปอันที่สามคือ collect หนึ่ง Pendulum Monster card คือได้รับการ์ดที่เป็น monster Pendulum นะครับผมนะในโลกนี้ แล้วก็ทำการอัญเชิญ monster แบบ Pendulum ห้าครั้งนะครับผม อันนี้จะเริ่มแบบ <coughs> อ่า เป็นแบบ Pendulum มาแล้วนะฮะ ก็จะมีแบบเอาการ์ด Pendulum นะครับผมกับอัญเชิญมอน Pendulum ห้าครั้งนะครับ โดยอันนี้เนี่ยก็คือ <coughs> mission พวกนี้คือมันแบบสะสมนะไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็คงไม่น่าจะยากเกินอะไรเท่าไหร่นะครับ ได้รับการ Pendulum monster เนี่ยก็คือเอาจากพ่อค้าเปิดซองอะไรพวกนี้นะครับผมนะหรือว่าจะตบตัวละครได้การ Pendulum ก็ได้หมดนะอันนี้ไม่มีข้อห้ามแต่ประการใดก็ สามารถทำอ่าสามารถทำได้หมดนะครับเพราะเป็นเข้าเงื่อนไขขอให้มันเข้าเงื่อนไขแค่นั้นก็พอละ นะครับ <coughs> อันนี้เดี๋ยวผมจะ ทำ อันนี้ละกัน นะ เอาแบบ Pendulum ง่ายๆก็คือแลกจากพ่อค้าอะไรพวกนี้ง่ายสุดแล้ว นะครับไม่ต้องอะไรเยอะแยะ เนาะ อ่ะเนี่ยแลกเอาอยู่ผมลองแลกไป นะครับแลกแบบง่ายๆเลย แลกแบบง่ายๆเลย นะครับจะเป็นพ่อค้าในกิจกรรมหรือพ่อค้าหน้าดำเนี่ยมันก็เข้าไปกันได้หมดอยู่แล้ว ต่อมาก็คือเรียกบอลแบบอัญเชิญแบบ Pendulum เนาะก็ต้องใช้การ์ด main deck แบบเอ่อ <coughs> main deck ที่จัดไปนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่า อ่าอันนี้ครับก็ต้องใช้อันนี้ยืนพื้นในการเล่น นะครับ นะ <coughs> เพราะว่าตัว Pendulum เนี่ยผมยังไม่มีสเกลเลยมากกว่านี้นะ หรือว่าผมยังไม่ได้แต่งแต่งสเกลด้วย นะครับก็เดี๋ยวผมจะขอแต่งสเกลก่อน ว่ามีสเกลไหนที่แบบว่าแต่งแบบพอได้อยู่บ้าง นะครับอันนี้เดี๋ยวผมมองเป็น <coughs> เนาะเพราะว่า เราส่วนตัวมองแล้ว ก็จะมีมาโยเซนโจมาโยเซนโจก็ได้อยู่นะแต่ว่าช่างมัน <coughs> โอ้ย ไม่ไม่สบาย ตรงนี้ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ นะ อ่าผมก็จะเริ่มใส่แบบ ปรับไปมากขึ้นแล้วกันนะครับ ผมก็คงต้องใช้ skill เอ่อ Tune Up Tune Heat ของยูยะเป็นหลักแล้วกันเพราะว่าตัวอื่นนี้มันยังไม่ได้ skill เลยคือ skill พวกเนี้ยคือ อ่า skill อะไรวะเดี๋ยวก่อน skill Swing Action เนี่ย Pendulum Summon เนี่ยคือมัน ได้จากเฉพาะแค่ยูยะนะครับผมส่วนตัวละครตัวอื่นคือมันต้อง พี วี พี นะครับผมนะ พี วี พี พวกเนี้ยต้อง พี วี พี พี วี พี ถึงจะได้มานะครับผมไป พี วี พี ใน rank หรือใน Casual Duel อะไรพวกนี้ นะครับ <coughs> นะอันนี้เดี๋ยวเราก็จะ อันนี้ผมใส่เป็น Tuning Up Tune Heat เนี่ยไปเพราะว่าผม มันไม่มีออสไอไงในนี้มันใส่เป็นออสไอไปเพิ่มยัดออสไอเข้าไปได้ก็ skill มันก็น่าจะง่ายกว่า นะครับ <coughs> นะ เอามา Pendulum Monster อันนี้คือจะใช้ skill นี้ได้ก็ต่อเมื่อต้องมี monster Pendulum นะครับผมนะอ่าอย่างน้อย สิบสอง ใบขึ้นไปนะครับไม่รวม Extra Deck นะฮะ อันนี้เดี๋ยวรับก่อนแล้วกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ใบไม่พออยู่ดี ยังไงยังไงไม่พอก็เอาเป็น skill นี่แหละนะครับง่ายดีละ <coughs> นะ ก็เป็น skill ที่หากินง่ายไม่ต้องอะไรเยอะด้วยนะครับ เอาละ Pendulum Summon ห้าครั้งก็แบบไปเรื่อยๆนะ ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆไป สะสมไปจะ auto หรือว่า จะเล่นมือก็ได้นะครับแต่ส่วนตัวผมขอเล่นมือแล้วกันเพราะว่าเผื่อจะ Pendulum ได้หลายรอบอะไรเงี้ย <coughs> ก็สร้างความได้ เอ่อเคลียร์ mission ได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ไม่ดีเลยนะ สเกลหนึ่งห้าโอ้โห จ้า จ้าจ้า <coughs> เอ้ย อืม ผม <coughs> เอาใจทำไมวะ เนี่ยมือมันอย่างเงี้ย มือมันเป็นอย่างเงี้ย มือมันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นซะอย่างเงี้ย ห่วย อืม มือมันเป็นซะอย่างเงี้ย โอ้ยจะเน่าตายหาเอา จ้าแตกเฉย จ้าแตกเฉย โอ้โห อ่าแตกเฉยเลย ยังไม่ทันทำอะไรเลยแตกเฉย ก็แบบ บางทีแบบ มันแบบถ้าจะหา Pendulum monster ที่แบบจัดเสถียรขึ้นนะผมว่ามันต้องหาการ์ดในกล่อง ในกล่องในกล่องเพิ่มอ่ะ อันนี้ซึ่งมันผมว่ามันแทบจะเป็นไปได้ยากเลย นะครับเพราะว่าผมก็ไม่คิดจะไปเปิดหาของ Pendulum มาเสริมอะไรเพราะว่าผมแค่เสริมแบบของ deck ธรรมดา deck ธรรมดาเอาให้มันแบบว่าพอเล่น meta อะไรพวกนี้ได้ก็ยังเหนื่อยอยู่แล้ว นะครับ <coughs> แต่ reboot บ่อยนี้ก็ไม่เคยคิดจะแก้กันเลย โอ้ยอะไรวะเนี่ย น้ำสาม สองแปดห้า เอาดีๆนะเอาดีๆนะเอาออกไปเถอะ อืม อันนี้ก็ได้แค่ดีดี ดีดีดีตรงนี้ ครับ อันนี้ก็มีแต่สเกลเจ็ดสเกลสองสเกลหนึ่ง เฮ้ยมันสุ่มแบบเหนื่อยใจอะ <laughs> เหนื่อยใจจริงๆนะ เดี๋ยวก่อนหากับดักก่อนดีกว่า อืมไหนๆก็ไหนๆละ อืม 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 เพราะว่า อันนี้เอามาจากตัวละครทั้งนั้นเลยแทบจะ ไม่ได้ไปเปิดกล่องใหม่เลยยกเว้นแค่กล่องใน Structure มาเอาเอามาเป็นโครงเด็กเฉยๆ <coughs> ก็ค่อนข้างจะลำบากพอดูนะฮะ อันนี้ก็คือแต่ถ้าใครซื้อแบบจัดเต็มแล้วก็จัดเป็นแบบ Pendulum เต็มไปเลยก็ได้นะครับผมนะ พวก ดี ดี พวกเอ่อออสอะไรพวกนี้ได้ นะครับ โอเค คือจะไม่ว่าหรอกแต่ว่ามัน Pendulum Scale แบบว่า นะ อืม อืม จะมาทำไมเนี่ย ขอสเกลสูงหน่อยดิ ขอสเกลสูงหน่อย อย่าเอาสเกลต่ำมาดิ เนี่ยแหละเวลาเล่นลำบากลำบาก ไอ้หวังเพิ่งเพิ่งเพิ่งขึ้นมือเนี่ย อืม เอาละกับดักห้าใบขึ้นมาบนมือสามใบ โอเคอีกสองใบอีกสองใบถ้าขึ้นมือขึ้นมาหมดแล้วก็ไม่มีกับดักแล้วนะ อืม อะไรกันนักกันหนาวะ หรอมันสิบเธอแล้วนะ เออ โอ้ยแล้ว Pendulum Scale ตัวนี้แม่งก็โอ้โห เฮ้ยอยากจะพูดเลย แม่งเอามาทำ แม่อะไรวะ มาให้มามือแรกดันมามือมาจั่วได้แบบเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลาจัดใหม่หน่อย อืม มันรู้สึกจะไม่ได้จริงๆสองห้า สามสี่ เอามันดีไหมวะ อืม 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 อืมเห็นดูน้ำหน่อยแล้วกันอ่ะ น่ารำคาญ อืม อืม อันนี้ก็ไป <coughs> เห็นดูล่ำครั้งแรกนะครับ บาย เนี่ยจนการ์ด การ์ดกองบอลมันก็จะหมดหมดละ อืม อ่ะ <coughs> อ่ะตะกี้ ตะกี้อัญเชิญไปสองครั้งนะ อันนี้แบบสะสมไปได้เรื่อยๆ นะครับสะสมครบห้าครั้งไป <coughs> แต่ถ้าจะเอาแบบ ห้าครั้งในหนึ่ง duel งี้ก็ก็ต้องแบบอดทนเล่นแบบ ค่อยๆค่อยๆแบบนวดนวดไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเล่น Pendulum ครบแล้วก็ค่อยตีปิดเกมไปก็ได้อันนั้นก็ เอาแบบนั้นง่ายๆแต่ถ้าสเกลใหญ่มันมาเร็วก็จะจบไวหน่อยแต่นี่สเกลใหญ่มันมาช้า กว่าจะจั่วได้ ผมแบบบางทีแบบอยากได้ Pendulum แบบสเกลเต็มแต่ว่า deck มันไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่ ก็เลยค่อนข้างลำบากตรงนี้ครับ เนี่ยพอมาเนี่ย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  เนี่ยอยากได้แบบเนี้ย ผมอยากได้แบบเนี้ย เออเนี่ยโอ้ยอยากได้แบบเนี้ย มืออย่างเนี้ย มืออย่างเนี้ย อันนี้เอาดีป่าวะไม่เป็นไร มืออย่างเนี้ยอยากได้แบบนี้ โอ้ยเหนื่อยใจ นะ อันนี้ผมจะอัญเชิญ turn ละใบนะครับผมนะให้มันจะได้รับการอัญเชิญได้แบบใบละครั้งอะต่อให้แบบว่า เอ่อเรียกมาสามใบก็ถือว่าสามใบใน turn เดียวก็นับเป็นหนึ่งครั้งนะครับถ้าเราถ้า quest มันบอกว่าเป็น เป็นกี่ครั้งอะก็ให้เราแบบว่าลง turn ละใบไปก็ได้ถ้า เราแบบพอ pendulum พออยู่แล้วนะ <coughs> อันนี้เพิ่งตีปิดเกมเพราะว่า เดี๋ยวเราจะต้องอัญเชิญอีกใบหนึ่งแล้วก็จะได้จบ ในส่วนตรงนี้ไป นะครับ อัญเชิญ pendulum อันนี้ตีปิดเกมได้ครับ นะอันนี้ตีปิดเกมได้เลยเพราะว่า ไม่มีอะไรละ โอเค เรียบร้อย <coughs> ส่วน mission ที่เหลือที่เป็นเอ่อได้รับคะแนนนะครับผมหลังจากจบ duel สี่หมื่น คะแนน Battle Damage สี่หมื่น สี่หมื่นหนึ่งพัน แต้มนะครับก็ทำไปเรื่อยๆนะครับทำไปเรื่อยไปเดี๋ยวมันจนจบเดี๋ยวมันก็เคลียร์ของมันเอง นะครับก็ซึ่งจริงๆก็ไม่ค่อยมีอะไรอยู่แล้วนะครับแต่ว่าจริงๆถ้า ระหว่างปลดล็อกซาวาตาริเนี่ยมันก็จะมีเงื่อนไขพวกทำคะแนนหลังจากจบ duel เนี่ยเงื่อนไข mission เยอะนะครับผมแต่ถ้าใครไม่ได้ช่วงต้นๆเนี่ยไปทำในช่วงประมาณสักยี่สิบกว่าๆเดี๋ยวซาวาตาริผมว่ามันก็น่าจะออกมาด้วยออกมามาได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าจะมีเงื่อนไข mission ที่ เคลียร์ต้องเคลียร์ด้วยคะแนนหลังจากจบ duel ด้วยนะครับ อันนี้คือผมเคลียร์แค่ pendulum เท่านั้นนะครับผมก็คือได้รับการ monster ที่เป็น pendulum กับอัญเชิญ pendulum ห้าครั้งนะครับผมนะ ก็ใช้เท่าที่ทำได้นะครับส่วนที่เหลือนี่ก็ไปทำงานเอาเองนะครับผมนะก็เดี๋ยวผมก็ปิดท้ายกันด้วย จะฟาร์ม bot นะครับผมฟาร์ม bot ไปเรื่อยๆแหละผมขี้เกียจนั่นละ <coughs> ผมจะฟาร์ม bot นะครับ ก็ปิดท้ายด้วยการฟาร์ม bot ส่วนกิจกรรมต่อจากนี้เนี่ยเป็นอะไรนะครับก็ช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะจะเป็น tag duel เริ่มด้วยโลก Arc Fight นะครับก็ไล่ไป อย่างเรื่อยๆแล้วก็มันอาจจะมี special ครับเหมือนเคยนะครับเป็นอีเวนต์วนๆนะเก็บเหรียญเอาเปิดซองลอตเตอรี่หาของอะไรประมาณนี้นะครับไม่ค่อยมีอะไรจริงๆนะครับผมก็ไม่รู้จะทำ deck อะไรยังไงด้วย เพราะมันไม่ได้แบบอะไรอยู่แล้ว <coughs> เราเลยรู้สึกเฉยๆมากกว่า เนี่ย ออโต้บอทยังแพ้เลย อะไรครับเนี่ย มอนไปไหนหมดครับเนี่ย <coughs> มอนไปไหนหมดครับเนี่ย เนี่ยบางทีคือแบบมอน มอนเราแบบใส่เข้ามาไม่มีมาหรอกเน่าก็เน่าอยู่นั่นน่ะ <coughs> เนี่ยมอนมามีเก้ามีสิบใบ ผมไม่รู้จะยัดอะไรกันอยู่ละ จริงๆ มันก็น่าเบื่อ บางทีจัดไม่มีกี่ใบมันก็ขึ้นมามือมาหมดตลอดนี่แหละ ทำให้เซ็งตรงนี้ <coughs> นะครับ เดี๋ยวจบบอร์ดนี้ไปนะครับผมก็จะเดี๋ยวจะจบวิดีโอเลย นะครับ ในส่วนของ mission นะครับผมจริงๆเนี่ยอันนี้ผมก็พูดอธิบายมาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วผมว่าค่อนข้างเคลียร์แล้วนะ ในส่วนที่ว่าบางทีต้องพยายามนะครับต้องพยายามด้วยตัวเองส่วนหนึ่งด้วยนะครับเพราะว่าคือจะมองว่าเอ้ยอันนี้ทำยังไงอะไรยังไงนะครับก็ต้องดูนิดนึงว่าอันนี้ที่ผมทำผมอธิบายมาเนี่ยก็คือว่าควรทำประมาณนี้อะไรยังไง นะเด็กแบบว่าเอ้ยอันเนี้ยมันจะแบบไหนอะไรยังไงหรือถ้าไม่นั่นจริงก็ลอง copy วิธีการเล่นจาก <coughs> ที่ผมทำมาลองทำดู นะครับ มันก็จะแบบง่ายสุดละ นะ <coughs> เพราะว่า อันนี้ผมก็ค่อนข้างที่จะ เสียเวลาพูดอธิบายเลยตรงนี้ นะครับผมนะเพราะในทั้งเรื่อง mission ทั้งเรื่องการอธิบายว่าเออควรจะทำอะไรยังไงอันนี้ผมว่ามันก็ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วซึ่งมันมีวิธีหลายวิธีมาก นะแล้วเพราะว่าการ์ดแต่ละคนมันมันมีไม่เหมือนกันหรอก ขนาดผมว่าเอาจริงๆ <coughs> แต่แค่ผมแค่แนะแนวทางวิธีสำหรับคนที่ อ่าไม่ได้เติมอะไรพวกนี้ออกมาเน้นการ์ดพวกจากอ่าพวกแรกจากพ่อค้าอะไรพวกนี้เป็นหลักในการทำเป็นหลักแค่นั้นเอง นะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้นะผมก็ <coughs> นะครับก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในตอนหน้านะผมสำหรับเอ่อ Clear State Mission ของโลก Arc‐V นะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับผมสวัสดีครับ